สวัสดีครับนันทกิจ Auto Channel คลอง7ธัญบุรีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในเรื่องของเกียร์ออโต้นะครับนิสสันเซลฟี่นะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ นะฮะข้อที่ 1 ก็คือเกียร์ระบบ CVT ต่างจากระบบอื่นอย่างไรนะครับนะฮะระบบอื่นๆก็จะมีระบบ Torque Converter ระบบคลัตช์คู่ ระบบ AMT นะหัวข้อที่ 2 คือสาเหตุที่เกียร์พัง หัวข้อที่ 3 เกียร์ CVT ควรใช้งานแบบไหน แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับน้ำมันเกียร์สำคัญจริงๆนะครับคันนี้ดูแลโดยช่างก๊อฟแล้วก็ช่างโจนะครับกำลังยกเกียร์ ที่ทำการซ่อมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู คันนี้ อันนี้เป็นอะไรเก่าที่ทำการซ่อมออกมานะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นด้านในเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ระบบ CVT นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยใช้กันมาก เราก็เลยจะมาคุยกันถึงเรื่อง เกียร์ CVT เป็นพิเศษนะครับ เกียร์ CVT เนี่ยมีอันนี้เลยนะครับสายพานนะครับ จะมีสายพานเป็นตัวขับเคลื่อน นะครับ อยู่กับพูเล่ นะ พูเล่คล้องสายพานในร่องนี้นะครับ จริงๆแล้วจะมี2ฝั่งนะฮะ บางรุ่นก็เป็นสายพานเหล็กนะฮะบางรุ่นก็ เป็นสายพานยาง นะครับ อันนี้เป็นกรองภายในอ่างเกียร์นะครับ ควรจะเปลี่ยนทุกครั้ง อันนี้เป็นกรองภายนอก นะอันนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นประจำนะครับ ทุกแสนโลนะครับ นะฮะหรือถ้าใช้งานหนักก็อาจจะทุก 50,000 โลนะครับ นะฮะทำไมนิสสันเซลฟี่คันนี้ถึงมีปัญหานะครับคันนี้มีอาการคือ เวลาขับเนี่ยเวลาเราเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยนะฮะกดคันเร่งลงไปเนี่ยจะมีเสียงวีดนะฮะทุกครั้งเลยนะครับนะฮะก็เกิดจาก บูชนะครับ บูชคอเพลา น่าจะตัวนี้ นะครับ มีการชำรุดนะครับน้ำมันเกียร์ที่ถ่ายออกมาเนี่ยจะมีสีที่ค่อนข้างดำมากนะครับนี่คือเป็นสาเหตุ ของเกียร์ชำรุดนะครับ น้ำมันเกียร์ออโต้เนี่ยสำคัญจริงๆนะอยู่ในหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาหัวข้อแรกนะครับเกียร์ CVT นะครับต่างจากระบบอื่นอย่างไรนะครับเกียร์ CVT ก็จะมีสายพานแบบนี้นะฮะเสมอนะครับมีข้อดีนะครับคือนุ่มนวลประหยัดน้ำมันนะครับนะข้อเสียก็คือว่าอาจจะไม่ทนเท่าเกียร์ระบบอื่นนะฮะระบบอื่นก็เป็นระบบ torque converter เนี่ยเป็นระบบดั้งเดิมเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างทนนะครับ ทนทานนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่นุ่มนวลและไปประหยัดน้ำไม่ประหยัดน้ำมันเท่านะครับเพราะฉะนั้นการใครที่ใช้เกียร์ระบบ CVT เนี่ยอาจจะต้องไม่ขับรุนแรงนะครับไม่เหยียบคันเร่งรุนแรงนะฮะไม่ขับด้วยความเร็วแบบความเร็วสูงขับได้นะครับแต่ไม่ควรจะยกและเหยียบคันเร่งแรงๆเป็นประจำเพราะว่าสายพานตัวนี้แหละ นะฮะสายพานตัวนี้แหละที่จะขาดนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งาน นะครับโดยทั่วๆไปถ้าใช้งานถูกต้องจริงๆเนี่ยก็อยู่ได้นานนะครับ เป็น 200,000 โลนะครับ 300,000 โลก็อยู่ได้นะเห็นว่าอยู่ได้ นะแต่ถ้าขับรุนแรงเหยียบคันเร่งหนักๆนะฮะไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เป็นประจำนี่ก็จะทำให้เสียบ่อยนะครับระบบอื่นๆนะครับ เรามาคุยถึงระบบเกียร์ก่อนระบบเกียร์เนี่ยก็มีหลายระบบนะฮะระบบ torque converter นะครับระบบเก่าๆที่เราเคยใช้อยู่ก็ดีนะครับทนทานดีแต่ไม่นุ่มนวล แล้วก็ระบบที่2ก็เป็นระบบ คลัตช์คู่นะฮะจะอยู่ในพวกรถยุโรปแล้วก็ระบบAMT เดี๋ยวนี้ก็เป็นระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับมีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยผ่อนแรงในการเหยียบคลัตช์นะฮะเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์มาแล้วเกียร์สมัยใหม่ก็มีระบบ เกียร์ธรรมดานะฮะเป็นระบบ อะไรล่ะ Tiptronic เนี่ย นะครับ แทน เราอยากจะเลือกโหมดเป็นเกียร์ออโต้หรือโหมดเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับโดยสรุปเลยก็คือมี 4 แบบนะครับมีระบบ CVT ระบบ Torque Converter ระบบคลัตช์คู่แล้วระบบAMT เนี่ยตอนหลังนี้ก็เริ่มมีบ้างนะครับ จริงๆมีนานแล้วล่ะแต่ว่าอย่างปัจจุบันนี้เห็นมีก็อยู่ใน MG3 นะครับที่นิยมใช้จะเป็นราคาประหยัดอาจจะไม่นุ่มนวลนะครับอาจจะดูกระตุกบ้างนะฮะขับเกียร์ต่ำๆนะแต่ก็ประหยัดเวลาเราซื้อรถก็ไม่ต้องจ่ายแพงนะครับอาจจะแลกด้วยความนุ่มนวลหัวข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของเกียร์พังนะครับสาเหตุที่เกียร์พังก็มีพังอยู่2อย่างนะครับเราพูดได้เห็นภาพเลยพังจากการใช้งานกับพังจากการดูแลรักษานะครับดูแลรักษาก็เป็นเรื่องของน้ำมันเกียร์นะครับนะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันว่าน้ำมันเกียร์สำคัญจริงๆส่วนการใช้งานก็เกียร์ CVT นี่ก็คือเป็นการขับที่รุนแรงนะครับเหยียบคันเร่งหนักๆออกตัวแรงๆกระชากกระชากนะครับเป็นประจำก็เกียร์ระบบ CVT ก็ไม่ควรจะขับรุนแรงแบบนั้นนะควรจะขับรุนแรงนี่มันจำเป็นเวลาแซงนะก็กดคันเร่งลงไปนะครับแล้วก็ใช้งานปกติก็จะใช้งานได้นานหัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์สำคัญจริงๆสำคัญยังไงหัวข้อนี้น้ำมันเกียร์ก็คือเป็นสารหล่อลื่นนะครับใช่ไหมฮะทุกคนก็รู้ว่าเป็นสารหล่อลื่นมันมีประเด็นที่จะคุยกันอยู่คือว่าคู่มือรถปัจจุบันเนี่ยนะให้เปลี่ยนทุกแสนโลบางรุ่นให้เปลี่ยนแสนโลบางรุ่นให้เปลี่ยน 40,000 โลบางรุ่นไม่ให้เปลี่ยนเลยตลอดอายุการใช้งานนะครับเรามีคำแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือถ้าใช้งานไม่หนักเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนตามคู่มือได้นะครับเขาให้เปลี่ยนแสนโลก็คือเปลี่ยนแสนโลนะครับตามคู่มือรถนะครับแต่ถ้าใช้งานหนักเนี่ยเราแนะนำให้ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับให้เปลี่ยนแสนโลก็เปลี่ยน 50,000 โลนะใช้งานหนักเป็นยังไงใช้งานหนักก็คือขี่ความเร็วสูงนะครับหรือรถติดมากๆนะฮะความเร็วไม่สูงแต่ความเร็วต่ำแต่กลายเป็นรถติดมากก็คือมีความร้อนสะสมอยู่สูงนะครับในน้ำมันเกียร์ก็จะเสื่อมเร็วนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนเร็วขึ้นนะครับอันนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ทำตามคู่มือรถจริงๆคู่มือรถก็มีเหตุผลอยู่นะครับเป็นเรื่องของกฎหมายโลกร้อนแล้วก็เป็นเรื่องของสเปคต่างประเทศแต่เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนชื้นเนาะนะรถติดความร้อนสะสมสูง ทำให้น้ำมันเสื่อมเร็วนะครับก็เป็นเหตุที่อยากจะให้เปลี่ยนเร็วขึ้นเพราะเกียร์ออโต้เนี่ยมันพังง่ายนะครับพังง่ายกว่าเครื่องยนต์เยอะเลยนะครับเพราะมันมีอุปกรณ์แบบเนี้ย นะครับมีอุปกรณ์เป็นยาง O-ring เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่ถูกันเนี่ยอย่างสายพานหรือว่าซีล O-ring เนี่ยสำคัญนะครับเพราะมันเป็นตัวมันทำงานจากแรงดัน พอแรงดันตกเนี่ยจาก O-ring แข็งตัวเนี่ยนะครับมันก็ทำให้การทำงานเพี้ยนไป แล้วก็ทำงานแผ่นคลัตช์จริงๆคันนี้ safe นะฮะ ซ่อมอยู่ในงบประมาณ 30,000 บาทนะครับ ถ้าซ่อมมาตรฐานเต็มระบบเนี่ยมันจะมีแผ่นคลัตช์อีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งแผ่นคลัตช์ตัวนั้นน่ะมันจะเกิดการไหม้นะครับการไหม้แล้วก็เกิดการสึกหรอที่สูงนะฮะรถก็จะมีอาการเครื่องเร่งรถไม่วิ่งนะฮะเขาเรียกว่าคลัตช์มันไหม้คลัตช์มันลื่นเกิดจากไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็เลยประหยัดนะครับถ้าไม่ประหยัดเนี่ยงบจะต้องขึ้นไปถึงประมาณ 35,000 นะครับคันนี้งบอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง 30,000 บาทหลังจากเปลี่ยนครั้งแรกแล้วนะครับตามที่แนะนำไปเนี่ยหลังจากนั้นนะฮะแนะนำให้เปลี่ยนทุก 20,000 กิโลนะครับ 20,000 กิโล 1 ปีนะครับ จ่ายค่าบริการประมาณนะครับ 1,600 บาทเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับรุ่นน้ำมันนะครับรุ่นรถฉะนั้นก็จะประหยัดค่าซ่อมแบบนี้นะครับได้มากนะครับไม่ต้องมาซ่อมแพงๆเสียเวลาซ่อมนะครับโดยประมาณเนี่ย5วันนะครับ5วัน6วันนะครับเผื่อๆไว้1อาทิตย์แล้วแต่รุ่นรถอีกนะครับมียกง่ายยกยากนะครับสำหรับคันนี้ก็นิสสันเซลฟี่นี่ก็ยก ปานกลางนะครับไม่ยากมาก นะ เดี๋ยวช่างก๊อฟดูแล เดี๋ยวเราจะรับรถกันวันนี้แหละประกอบกันมาวันกว่าๆแล้วเฉพาะแค่นำเกียร์ประกอบเข้าไปใน body รถนะฮะครับสุดท้ายก็ฝากในเรื่องของการดูแลเกียร์ CVT นะครับที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับคลิปนี้ก็คือเกียร์ CVT เนี่ยชำรุดง่ายนะครับเพราะเป็นระบบสายพานนะครับนะก็ขับด้วยความนุ่มนวลนะครับสรุปหัวใจสำคัญที่เราแนะนำเลยนันทกิจนะครับให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เป็นประจำครั้งแรกถ้าใช้งานไม่หนักก็ตามคู่มือรถนะครับถ้าใช้งานหนักก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วครั้งต่อไปให้เปลี่ยนทุก 20,000 กิโลนะครับส่วนกลุ่มที่บอกว่าไม่ให้เปลี่ยนนะฮะก็จริงๆแล้วเราไม่เห็นด้วยนะครับก็คือแสนโลครั้งแรกนะครับแล้วต่อไปก็ อาจจะ 40,000 โลครั้งนะครับไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยเขาให้เปลี่ยนเกียร์นะครับที่ประมาณ 300,000 กิโลนะครับซึ่งทางเมืองไทยเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับค่าใช้จ่ายจะสูงมากแล้วก็ควรจะฟอกเกียร์นะครับ flushing เกียร์เนี่ยถ้าใครไม่เคยทำเลยเนี่ยก็ควรจะทำบ้างนะครับแล้วถ้าใครเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เป็นประจำทุก 20,000 กิโลเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมา flushing น้ำมันเกียร์นะครับแต่ถ้าใครดูแลรถดีๆงานหนักๆก็อาจจะเปลี่ยนธรรมดา2ครั้งนะครับ2ครั้งก็ 40,000 โลแล้วก็ flushing น้ำมันเกียร์สักครั้งหนึ่งนะครับสลับกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ